สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ จะไม่ได้อยู่ในเรื่องของการคูณแล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาร เหมือนเดิมค่ะ คุณครูก็จะให้เทคนิคสั้นๆ ไปหนึ่งเทคนิคที่สามารถใช้กับการหารเศษส่วนได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคละเศษเกิน เศษแท้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเศษส่วนหารได้หมดนะคะ แค่หนึ่งเทคนิคแต่ทีเนี้ยนักเรียนจะหารเศษส่วนได้ นักเรียนจะต้องคูณเศษส่วนเป็น ซึ่งการคูณเศษส่วนเราเรียนไปแล้วใช่ไหม การคูณเศษส่วน ส่วนไม่จำเป็นจะต้องเท่ากัน จับบนคูณบน ล่างคูณล่างนะคะ แต่ทีเนี้ยการตอบเท่าที่ครูตรวจงานนักเรียนก็คือส่วนใหญ่เลย หนึ่ง ไม่ยอมตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สอง เป็นเศษเกินแล้วไม่ทำให้เป็นจำนวนคละ อันนี้ครูไม่ให้คะแนนนะคะเพราะว่าเวลาเรียนไปสอบหรือว่าข้อสอบอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสอบของครูก็แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำให้มันสวยงามให้มันเป็นรูปอย่างง่าย ก็คือเขาจะทำให้มันเป็น เอ่อเศษส่วนอย่างต่ำที่สุด หรือไม่ก็ ทำให้เป็นจำนวนคละถ้ามันเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นการหารดูดีๆ ฝึกตัวเองนะคะ ฝึกตัวเองทำบ่อยๆ จะได้ทำได้ เวลาไปสอบเข้ามหนึ่งหรือสอบปลายภาคสอบเก็บคะแนนจะได้ชินนะคะอ่ะมาดูวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ บอกไปแล้วเมื่อต้นคลิปว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรคะ การหาร เศษส่วนค่ะ อย่าลืมนะคะ งานทุกงานจะต้องเขียนวันที่ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเพื่อความสะดวกของครูในการตรวจ แล้วก็ลงคะแนนให้นักเรียนด้วย จะได้ไม่ลงผิดวันนะคะ บางคนครูหางานไม่เจอเพราะครูสอนครูสอนหกห้อง ครูจำไม่ได้ว่า เออวันนี้ครูสั่งอะไรไปแล้ว เพราะว่าคุณครูไม่ได้กำหนดเวลาส่งใช่ไหม ก็คือสามารถส่งย้อนหลังได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนวันที่มาด้วยว่าตัวเองเนี่ยทำงานไหนส่งมาแล้วนะคะอ่ามาดูค่ะ การหารเศษส่วน ก่อนอื่นเลย นักเรียนจะต้องรู้จักคำนี้ค่ะ ส่วนกลับ อ่าคำนี้ คือต้องรู้จักค่ะ ไม่รู้จักไม่ได้ถ้าไม่รู้จักนักเรียน เอ่อ หารไม่ได้ค่ะ ส่วนกลับคณิตศาสตร์เคยบอกไปตั้งแต่คลิปแรกๆเลยว่าเวลาเขาตั้งชื่ออะไร เขาจะตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็น ส่วนรู้จักไหม เศษ อันไหนเศษ อันไหนส่วนรู้จักไหมคะอ่ารู้จัก กลับรู้จักไหม ก็คือมันกลับกัน กลับกันยังไง เช่น เช่นนะคะ หนึ่งส่วนสอง อ่าถ้าเราใช้ส่วนกลับก็คือ จากหนึ่งอยู่ด้านบนหนึ่งต้องมาอยู่ด้านล่างสองจากอยู่ด้านล่างก็ไปอยู่ด้านบน แค่นี้เองสองส่วนหนึ่งนิยมไหมคะ ไม่ สองส่วนหนึ่งนิยมไหมไม่ก็แค่ใส่สองแค่นี้ ง่ายไหมง่ายส่วนกลับไม่มีอะไรยากเลยค่ะสิบเก้าส่วนยี่สิบอ่ะส่วนกลับค่ะ ได้อะไร ยี่สิบส่วนสิบเก้าค่ะ แท้เกิน จำนวนคละเกินทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ใส่อะไรรอ สิบเก้า สิบเก้า หนึ่งเป็นสิบเก้าอีกเท่าไหร่ถึงยี่สิบอีกหนึ่งค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะอีกสักหนึ่งตัวอย่างสิ ห้าสิบเอ็ดส่วนสามสิบ ส่วนกลับค่ะ ก็เป็น สามสิบส่วนอะไร ส่วนห้าสิบเอ็ดตัดทอนได้ไหมไม่ได้เป็นเศษเกินไหมไม่เป็นก็จบแค่นี้ ง่ายไหมคำนี้ ง่ายไหมคะง่ายมากเพราะฉะนั้นนะคะ จำให้ได้เนี่ยส่วนกลับคือสิ่งที่นักเรียนต้องใช้นะคะคือสิ่งที่นักเรียนต้องใช้ในเรื่องของการหาร อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องเรื่องของเราเลยเทคนิคที่คุณครูจะให้วันนี้ นะคะเทคนิคที่จะให้วันนี้นักเรียนจะต้องจำ ย้ำนะคะจำค่ะ จำและทำความเข้าใจให้ได้ อ่ะจำค่ะจำยังไง สมมุติให้ A B C D เป็นตัวเลขใดๆเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นอะไรก็ได้นะคะอ่ะ A ส่วน B หารกับ C ส่วน D อ่ะมันก็คือเศษส่วนชนิดหนึ่งใช่ไหมแต่มันจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้คุณครูก็ไม่รู้เพราะว่า โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ใช่ไหมอ่ะให้เรียนเข้าใจว่ามันคือตัวเลข A ส่วน B หารกับ C ส่วน D จะหารยังไงล่ะ ใช่ไหมจะหารยังไงสูตรที่ครูจะให้นะคะก็คือเท่ากับ A ส่วน B จำไว้ไม่ต้องยุ่งกับมัน ใส่รอเลยค่ะ A ส่วน B สิ่งที่นักเรียนจะต้องยุ่งก็คือค่ะหารค่ะ เวลาเรา ย้ายมาทางนี้แล้วหารจะต้องเปลี่ยนเป็นคูณค่ะพอคูณพอ พอหารเปลี่ยนเป็นคูณปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นต้องใช้ส่วนกลับค่ะส่วนกลับของ C ส่วน D ก็คือ D ส่วน D ส่วน C ค่ะแค่นี้นี่ค่ะสูตรที่ต้องใช้มีแค่นี้เลยไม่ง่ายไม่ยาก ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก แต่ต้องจำให้ได้แค่นั้นเองอ่ะมาลองดูตัวอย่างนะคะเผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น อ่ะ ข้อที่หนึ่ง วิธีทำอ่ะไม่สิ ยังไม่มีโจทย์เลยใช่ไหมจะไปวิธีทำได้ยังไง อ่ะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะใช้ลิควิดอะไรให้มันเรียบร้อยไม่ขีดไม่อะไรนะดูครูเวลาครูทำงานคุณครูก็พยายามทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งโจทย์ สองส่วนสาม หารกับ หนึ่งส่วน หก เท่ากับสี่เหลี่ยมปยศที่สมบูรณ์จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็สี่เหลี่ยม นะคะอ่ะมาดูนี้ก่อน อะไรคือ A อะไรคือ A คะ ก็ตามตำแหน่งมันเลย สองคือ สองคือ A สามคือ B หนึ่งคือ C หกคือ D ก็คือตามตำแหน่งมันเลยใช่ไหมนะคะอ่ะวิธีทำ วิธีทำค่ะ ขีดเส้นใต้ด้วย นะคะ ขีดเส้นใต้ด้วย อ่ะเส้นใต้ค่ะ อ่ะ มา เริ่มเลยค่ะ สองส่วนสาม เอางี้ เขียนสูตรก่อน เขียนสูตรทุกครั้ง เพื่ออะไร เพื่อให้สมองเราจดจำค่ะ เวลาเราเขียนอะไรบ่อยๆ เราจะจำได้ พอนักเรียนจำได้แล้วนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเขียนก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะให้เขียนก่อนนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ A ส่วน B หารกับ หารกับ C ส่วน D เท่ากับ อ่ะ A ส่วน B ยุ่งกับมันไหม A ส่วน B ยุ่งกับมันไหมไม่ ใส่เหมือนเดิมค่ะ A ส่วน B คูณกับกลับนะคะ D ส่วน C อ่ะใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปค่ะ เท่ากับ เขียนเท่ากับให้ตรงกัน จะได้ดูเรียบร้อย A ส่วน B อะไรคือ A สองค่ะ อะไรคือ B สามค่ะ ส่วนสาม เปลี่ยนหาร เปลี่ยนหารเป็นคูณ ก็ดึงลงมาค่ะ คูณ D คือหก C คือหนึ่งค่ะ พอเข้าเรื่องการคูณแล้ว พออยู่ในรูปการคูณแล้ว ส่วนไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันแล้ว จับบนคูณบน ล่างคูณล่างเลย เหมือนที่ทำคลิปที่แล้วนะคะสองคูณหกเป็นสิบสองส่วนด้วยสามคูณหนึ่งเป็นสามค่ะ ตอบมาแบบนี้ไม่ให้ค่ะ ตัดทอนได้ค่ะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่ สิบสอง เขียนใหม่เป็นสี่ส่วน สี่ส่วนหนึ่ง สี่ส่วนหนึ่งนิยมไหมคะ ไม่นิยมค่ะ ตอบมาเลยค่ะ ตอบสี่ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบมาให้ครูด้วย ตอบ สี่อ่า เป็นเลขไทยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แค่นี้เอง ยากไหม ไม่ยากค่ะ จำสูตรให้ได้ จำสูตรให้ได้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ข้างหน้าไม่ต้องยุ่งกับมัน อ่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สอง หกส่วนห้า หารกับ แปดส่วนสิบห้า เท่ากับ ช่องว่าง วิธีทำ วิธีทำ ขีดเส้นใต้หน่อย สูตรว่ายังไงคะ สูตร A ส่วน B หารกับ C ส่วน D เท่ากับ A ส่วน B คูณกับ D ส่วน D อ่ะเท่ากับ A คือ หก B คือ ห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณ อันนี้ผู้เขียนผิดเนาะต้องเป็น D ส่วน C ใช่ไหมคะ เนี่ยขนาดครูทำบ่อย คุณครูยังเขียนผิดเลย นะคะอ่ะ C D คือ สิบห้า C คือแปดค่ะ เข้ารูปการคูณแล้วจับบนคูณ บนล่างคูณล่างหกคูณสิบห้าเป็น หกคูณสิบห้าเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ หกห้าสามสิบทดสาม หกหนึ่งเป็นหกเป็นเก้าสิบ ส่วนด้วยห้าแปดเป็น สี่สิบตัดทอนได้ไหมตัดทอนได้แม่อะไรคะแม่สิบ สิบอะไรคะสิบสี่กับสิบ เก้าเขียนเศษส่วนใหม่ได้อะไร ได้เก้าส่วนสี่ตัดได้อีกไหมไม่ได้เป็นเศษเกินไหมเป็นทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ทำยังไงใส่อะไรรอ สี่รอเลยสี่หนึ่งเป็นสี่ สี่สองสิเนาะสี่สองแปด อีกเท่าไหร่ถึงเก้าค่ะอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ จำนวน จำนวนสองเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่ะแค่นี้เองเสร็จแล้ว นะคะไม่ยาก ไม่ยากนะ โอเคต่อไป ต่อไป ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม นะคะ หนึ่งส่วนห้า หารกับ เจ็ดเท่ากับ บางคนบางคนงงละอ้าวเจ็ดมันไม่ใช่เศษส่วนอย่าลืมนะจริงๆเจ็ดมันเป็นเศษส่วนนะคะมันคือส่วนอะไรมันคือส่วนหนึ่ง ใช่ไหมมันคือส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นห้ามลืมนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด วิธีทำ นะคะ วิธีทำ ใครจะยังเขียนสูตรก็ได้หรือไม่เขียนสูตรก็ได้นะคะแล้วแต่แต่ว่าถ้าคนที่ยังจำสูตรไม่ได้ก็นักเรียนก็เขียนสูตรบ่อยๆก็ได้อ่ะนะคะเอามาดูหนึ่งส่วนห้า เอามาเลยคุณครูไม่เขียนสูตรแล้วนะหนึ่งส่วนห้าเปลี่ยนหารเป็น คูณ กลับเศษเป็นส่วนเจ็ดมันส่วนหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งก็ต้องไปอยู่ข้างบนเจ็ดก็อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะถูกไหม ถูกไหมเพราะเจ็ดมันส่วนอะไรเจ็ดมันส่วนหนึ่งนะคะพอกลับแล้วก็ได้แบบนี้พอมันเข้ารูปการคูณแล้วเราก็จับบนคูณบนแล้วก็ล่างคูณล่างเลยนะคะก็แค่นี้ ได้อะไร เท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้าตัดทอนได้ไหมไม่ได้เป็นเศษเกินไหมไม่เป็นเพราะฉันก็ตอบแค่นี้หนึ่งส่วนสามสิบห้าแค่นี้เองอันนี้ในกรณีที่นักเรียนไม่เขียนสูตรนะคะมันก็จะประหยัด ใช่ไหมมันก็จะได้คำตอบเร็วขึ้น นะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่ชินนะคะนักเรียนก็เขียนสูตรให้ครูด้วยก็ได้นะคะ อ่า แค่นี้ เสร็จแล้ว นะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นจำนวนคละล่ะทำยังไงเหมือนเดิมค่ะถ้ามันเป็นจำนวนคละนักเรียนก็จะต้องแปลงให้มันเป็นเศษเกินนะคะนักเรียนก็ต้องแปลงให้มันเป็นเศษเกินอ่ะมาดูยังไง นะคะ ตัวอย่างที่สี่ จำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้า หารกับจำนวนสามเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะวิธีทำ แปลงก่อนนะคะเอาเป็นว่าเราแปลงก่อนนะอย่าเพิ่งไปใช้สูตรอย่าเพิ่งใช้อะไรนะคะเราแปลงให้มันเป็นเศษเกินก่อน อ่ะมาดูอันแรก ใส่อะไรรอ ใส่ห้ารอค่ะห้าคูณหนึ่งบวกสอง ห้า หนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดหารกับอะไรคะ ใส่อะไรรอใส่สองค่ะ สองคูณสามเป็น หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะอ่ะพอได้ปุ๊บเราก็เริ่มมาเริ่มใช้สูตรของเราเลยข้างหน้ายุ่งกับมันไหม เอ บี ยุ่งกับมันไหมคะไม่ก็ใส่เจ็ดส่วนอะไรเจ็ดส่วนห้าเปลี่ยนหารเป็น คูณกลับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วน เจ็ด พอเข้าการคูณแล้วจับอะไรเลยบนคูณบนล่างคูณล่าง ได้อะไรคะ เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ ห้าคูณเจ็ดเป็น สามสิบห้า ตัดทอนได้ไหม ตัดได้ค่ะแม่อะไร แม่เจ็ดค่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เขียนเศษส่วนใหม่ได้อะไร ได้สองส่วนห้า ตัดได้อีกไหม ไม่ได้ เป็นเศษเกินไหม ไม่เป็น เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบ เศษสองส่วน ส่วนอะไร ส่วนห้าค่ะ แค่นี้เอง ไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ใบงานไปเหมือนเดิม น่าจะประมาณแปดข้อนะคะ นักเรียนก็แสดงวิธีทำแบบครูเลย ใครสะดวกเขียนสูตรก็เขียน ใครไม่เขียนสูตรก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้เข้าใจแล้วก็ทำถูกต้องนะ อย่าลืมทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อย่าลืมทำให้เป็นจำนวนคละ ถ้ามันเป็นเศษเกินนะคะะสรุปความรู้ การหารเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน พอเข้ารูปการคูณแล้วก็จับบนคูณบนล่างคูณล่างเลย ไม่จำเป็นต้องส่วนเท่ากันนะคะ เดี๋ยวใบงานเดี๋ยวครูแปะไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำงาน แล้วก็ส่งเหมือนเดิมเพิ่มในอัลบั้มตัวเองนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะคะอ่ะพอแค่นี้ สวัสดีค่ะ